สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.ฐิติพันธ์ ฉิมสุขนะคะ วันนี้ขอนำเสนองานวิจัยนะคะ ที่ได้รับทุนวิจัยนะคะจากสวก.นะคะ ในหัวข้อเรื่องการสกัดน้ำมันอะโวคาโดและการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลอะโวคาโดนะคะ ค่ะ ตัวอาจารย์เองนะคะ เป็นอาจารย์ประจำนะคะ ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะในตำแหน่งรองศาสตราจารย์ดร.นะคะ งานวิจัยโดยทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยนะคะ และเรื่องของผลไม้นะคะ แปรรูปนะคะ ในลักษณะของการแปรรูปเป็นสารสกัดนะคะ ค่ะสำหรับงานวิจัยเรื่อง การแปรรูปและเพิ่มมูลค่านะคะ จากผลอะโวคาโดสดนะคะ ความสำคัญและที่มาของโครงการงานวิจัยการสกัดน้ำมันอะโวคาโดนี้ก็คือเพื่อหลักๆเลยก็คือเพื่อนะคะเพิ่มมูลค่านะคะจากอะโวคาโดผลสดนะคะ โดยการสกัดน้ำมันจากอะโวคาโดนะคะ โดยหลักการพื้นฐานนะคะ ด้านการสกัดเย็นนะคะ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพนะคะของน้ำมันนะคะ แล้วก็ปริมาณและคุณภาพของน้ำมันอะโวคาโดที่สกัดได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มีแนวทางที่จะนำน้ำมันอะโวคาโดนะคะมา เป็นองค์ประกอบในการตั้งตำรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ รวมถึงในลักษณะของการนำ น้ำมันจากอะโวคาโดนะคะ มาใช้นะคะเป็น ใช้กับ ในเรื่องของการรับประทานนะคะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการบำรุงผิวได้โดยตรงเลยก็ได้นะคะ ความสำคัญและที่มาของโครงการวิจัยนี้นะคะ ก็คือเป็นการแปรรูปนะคะ จากผลอะโวคาโดสดนะคะ โดยเตรียมในลักษณะเป็นน้ำมันจากผลอะโวคาโดนะคะ โดยใช้เทคนิคการสกัดเย็นนะคะ ตรวจสอบและวิเคราะห์ปริมาณและคุณภาพของน้ำมันอะโวคาโดที่สกัดได้นะคะ รวมถึงนำน้ำมันอะโวคาโดนี้จะมาใช้สดทันที หรือว่าจะนำไปเป็นองค์ประกอบในผลิตภัณฑ์แปรรูปในลักษณะของเครื่องสำอางบำรุงผิวพรรณก็ได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นการใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่าจากอะโวคาโดอย่างแท้จริง สำหรับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ใช้นะคะ เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งสามารถทำวิจัยนะคะ แล้วก็ต่อยอดงานวิจัยเป็นผลิตภัณฑ์ได้ไม่ยากนะคะ แต่เนื่องจากว่านะคะในขั้นตอนเนี่ยนะคะ จะต้องมีกลไกเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของนะคะ เครื่องบีบอัดนะคะ โดยใช้เครื่องแรงกลเนี่ยนะคะ แล้วก็เสมือนกับเป็นกระบวนการสกัดเย็นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการอบแห้งนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ ดังนั้นหลักๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยนะคะ จะมี เครื่องมือที่เกี่ยวข้องก็คือเครื่องอบและเครื่องบีบนะคะ โดย ข้อดีของเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องจักรที่จะมาใช้เนี่ยก็คือนะคะ จะช่วยในเรื่องของถ้าเป็นเครื่องอบก็คือช่วยในเรื่องของการลดระยะเวลาในการอบแห้ง นะคะลดต้นทุนการอบนะคะแล้วก็เป็นการขั้นตอนสำคัญเลยที่จะเรื่องของการลดความชื้นในผลอะโวคาโดนะคะหลังจากนั้นก็มาเรื่องของการสกัดบีบน้ำมันนะคะแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพน้ำมันก่อนที่จะนำไปแปรรูปนะคะเป็นตำรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหรือว่าประยุกต์ใช้เป็นน้ำมันสดก็ได้ค่ะ นะคะจากรูปเป็นตัวอย่างของน้ำมันอะโวคาโดนะคะที่สกัดได้จะเห็นว่าสีเขียวนะคะเป็นสีของ เปลือกและตัวเนื้อนะคะของ ขอโทษค่ะเป็นเรื่องของตัวเนื้อของผลอะโวคาโดนะคะลักษณะของน้ำมันเนี่ยนะคะเมื่อสกัดได้ครั้งแรกจะไม่ได้เป็นสี เขียวใสโดยทันทีนะคะจะเป็นลักษณะของเขียวมรกตนะคะซึ่งสีเขียวตัวนี้นะคะประกอบไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารหลายชนิดเลยนะคะ ถ้าเราอยากได้น้ำมันที่มีสีที่ใสขึ้นนะคะก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการดูดซับสีและกลิ่นเข้ามาช่วยนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะภาพตัวอย่างของการแปรรูปนะคะน้ำมันอะโวคาโดมาเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางในลักษณะของการผลิตเป็นเซรั่มซึ่งทำให้บำรุงผิวได้ดีนะคะด้วยคุณสมบัติพื้นฐานเพิ่มความชุ่มชื้นและวิตามินอ e สูงของน้ำมันอะโวคาโดนะคะแล้วก็ในลักษณะของสเปรย์บำรุงผิวพรรณนะคะเป็นตัวอย่างจากรูปที่เป็นตัวอย่างของการนำน้ำมันอะโวคาโดมาแปรรูป นะคะจากภาพนี้นะคะเป็นภาพรวมผลิตภัณฑ์นะคะอย่างที่โชว์เมื่อกี้นี้นะคะก็คือเรื่องของน้ำมันนะคะในเรื่องของเซรั่มในเรื่องของสเปรย์บำรุงผิวในเรื่องของการนะคะพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะให้ดึงดูดนะคะผู้พบเห็นนะคะให้เข้ามาทดลองให้เข้ามาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะลักษณะของเนื้อครีมเนื้อเซรั่มก็จะเป็นเนื้อที่บางเบานะคะไม่เหนอะมากนะคะแล้วก็นะคะจะเห็นทิศทางการพัฒนาตั้งแต่ผลสดนะคะกลายเป็นน้ำมันกลายเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะอย่างตัวอย่างที่โชว์นี้ นะคะเบื้องต้นว่าถ้าสมมุติว่าเราสกัดน้ำมันอะโวคาโดได้แล้วนะคะค่าพื้นฐานทางเคมีที่เราควรจะตรวจสอบนะคะก็อย่างมีเช่นค่ากรดนะคะค่า free fatty acid ค่านะคะโอกาสการเกิดเหม็นหืนที่เขาเรียกว่า peroxy value หรือว่าค่า saponification number นะคะรวมถึงนะคะควรจะรู้เป็นพื้นฐานว่านะคะตัวน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยมีกรดไขมันนะคะชนิดใดบ้างเป็นองค์ประกอบในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะก็จะพบว่าตัวน้ำมันอะโวคาโดเองเนี่ยจะมีปริมาณกรดโอเลอิกแล้วก็ปามิติกในปริมาณสัดส่วนค่อนข้างสูงนะคะวิตามินอ e ก็มีแล้วก็คุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระก็มีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับประโยชน์นะคะที่คาดว่านะคะผู้รับการถ่ายทอดงานวิจัยนะคะที่จะได้รับนะคะและกลุ่มเป้าหมายนะคะก็จะมีตั้งแต่วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผู้แปรรูปอย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกในอำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งเป็นแหล่งที่เรานำผลอะโวคาโดมาวิจัยด้วยนะคะมีวิสาหกิจชุมชนในเรื่องของการผลิตและนะคะตั้งตำรับหรือจำหน่ายเครื่องสำอางนะคะถ้าเป็นนี้ก็คือจาก การแปรรูปจากน้ำมันอะโวคาโดนะคะแล้วเราก็มีต้นแบบบรรจุภัณฑ์ให้เห็นว่านะคะการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ดึงดูดความสนใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของการรูปแบบนะคะลักษณะของการแปรรูปนะคะที่เป็นไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำมันอะโวคาโดสดนะคะหรือว่าการนำมาตั้งเป็นตำรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็เช่นเดียวกัน ค่ะจากรูปนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่เราโชว์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำมันอะโวคาโดที่เราเตรียมได้นะคะแล้วก็จากตัวอย่างนี้เราก็ได้มีการนำไปประกวดนะคะในต่างประเทศเช่นเดียวกัน ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างรางวัลนะคะที่เรามีการนำผลิตภัณฑ์นะคะ รวมตั้งแต่ตัวอย่างของน้ำมันอะโวคาโดที่สกัดเย็นได้นะคะแล้วก็ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่รับตั้งตำรับนะคะจากน้ำมันอะโวคาโดรวมทั้งลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบนะคะเรามีการนะคะนำไปโชว์นะคะในงานประกวดนวัตกรรมนะคะในงานที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นนวัตกรรมระดับนานาชาตินะคะแล้วก็ตอนนั้นเราได้รางวัลเช่นเดียวกันนะคะได้รางวัลเหรียญทองแดงนะคะแล้วก็รางวัลเหรียญทองจากประเทศอินโดนีเซียนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่การันตีว่าผลิตภัณฑ์นะคะแปรรูปนะคะจากผลไม้ไทยนะคะ จากผลไม้ที่ปลูกในประเทศไทยเนี่ยนะคะสามารถที่จะไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศเช่นเดียวกันนะคะแล้ว เราก็สามารถที่จะนะคะมาดัดแปลงแปรรูปในลักษณะที่เป็นตำรับผลิตภัณฑ์ของตัวเราเองได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากค่ะ